ครับ ตัวนี้เป็นต้นพญานาคราช ด้านล่างก็มี แคคตัส ภาพมันอาจจะกระตุกหน่อยนะฮะ มันขึ้นกับความของ สัญญาณเน็ตแล้วก็ <laughs> ประสิทธิภาพของมือถือด้วยเนาะ มันก็มีปัจจัยหลายอย่างก็คือบางทีเน็ตแรงแต่มือถือเราคุณภาพ ไม่ค่อยดีก็อาจจะทำให้ภาพกระตุกได้ บางที มือถือดีแต่เน็ต ไม่แรง ก็มีผลนะ มันต้องประกอบกัน มาดูสวนยายวิไลพาทำ นี่นะ เดี๋ยว ในใต้คำอธิบายคลิปของช่องเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ของช่องยายวิไลพาทำให้ท่านได้เห็นนะฮะ ที่ปลูกไว้ จริงๆจะมีมากกว่านี้นะอันนี้เป็นแค่ sample คุณนะ มีหนวดฤาษีด้วยอะไรด้วยตรงนั้นก็มี อันนี้เป็น เรียกว่าต้นอะไรเนี่ย ตัวนี้สวยงาม แล้ว ก็เรียกว่าไม้ปกติเป็นไม้ไอ้ดอกเป็นไม้ประดับเป็นไม้ประดับ คือมันไม่มีดอกแต่ว่ามันจะประดับสวยงามอย่างเงี้ย อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ งาช้างหรือเขาช้างงาช้างเนาะ อันนี้ตะบองเพชร น่าจะรู้จักกันดี นู่น อันนี้ <laughs> หนวดฤาษี เดี๋ยวอันนี้ก่อนนี่ก่อน เรียกอะไรไม่รู้ <laughs> อันนี้พญานาคราชนะ พญานาคราชนี่หนวดฤาษี นู่นเต็มไปหมดเลย นี่ก็เป็นต้นมะม่วง นี่ก็ยังมีอีกนะนี่ เอาละครับมันเน็ตสัญญาณไม่ดี นี่ก็เป็นมะม่วง อันนี้เป็นพืชกินได้อันนั้นก็เป็นต้นมะม่วง นั่นก็เป็นสวนครัว มีพริกมี มะนาวมีโอ้หลายอย่างอยู่ ส่วนมากก็เป็นพืชเป็นไม้ประดับ เมื่อก่อนก็ปลูกกล้วยไม้ด้วยนะ อันนี้ก็เป็น เครื่องมือทอผ้า ทอผ้า <laughs> ทอผ้าภาษาอีสานเรียกว่าตำหูกตำหูกตำหูกก็คือ ทอผ้านั่นเอง หูก นี่คือ เป็นเครื่องทอผ้าชนิดหนึ่งอะที่มันยาวๆใหญ่ๆเดี๋ยววันหลังมีโอกาสจะพาไปดูอันนี้ก็เป็นแบบดึงตึกตักตึกตักตึกตักเข้ามา มีเยอะนี่ เอาละไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับวันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกต่อไปเราจะถ่ายทอดสดอะไรไว้ดูต่อไปนะครับ
โครงการนี้ก็ยัง
สวัสดีครับ
เพิ่งมาทำพาสปอร์ตมาเมื่อวาน
สวยๆ พญานาคราช
ข้ามไปถูกต้อง ก็มาที่มาอยู่บ้านกูก็ได้บ้านกูก็มีให้อยู่
ปิดก่อนปิด
โอ้บ้านกู
จอ แสงสว่างมันเยอะ
บ้าน
โอเค
ก็ซื้อหมดแล้ว ว่าจะไม่อยู่ ห้องนี้อยู่ ผมนอนผู้ใหญ่ต้องอยู่ที่ไหนผู้ใหญ่